สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับเกมค่ะ House Flipper นะคะ อี พี ที่สองนะคะทุกคนมาเป็นแม่บ้านจำเป็นอีกแล้วนะคะ วันนี้มาต่อกันเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเบิ่มอะไรนะ พูดพร่ำทำเพลงนะคะวันนี้จะได้ไปทำงานที่บ้านไหน แต่ว่าหนูมีอีเมลสองอีเมลที่ค้างไว้อยู่นะ ที่ อี พี ก่อนเนอะอ่าอยากจะเป็นประตูบ้านจังเลยอะ <laughs> หนูขอเป็นประตูบ้านได้ไหมเอ่อตูนะคะ สีชมพูโอ้โหเราสามารถเปลี่ยนได้เลยไหมคะ เอาโอ้ใส่สีได้ด้วยหนูอยากได้สีนี้แหละ มันได้ไหมอ่ะ หรือว่าต้องลบก่อน หนูว่ามันคงยังไม่ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า โอเค เอาประตูนี้ก่อนก็ได้ อยากจะแบบซื้อบ้านใหม่เหลือเกิน โอเคนะคะ มาดูงานแล้วมีงานอะไรบ้างนะคะส่งอีเมล อแมนดา จอห์นสันนะคะ โอเค Bonjour Bonjour ฉันต้องการให้บ้านของฉันเนี่ยดูมีความแบบว่าศิลปะมากขึ้นนะคะ คุณช่วยทาสีผนังบ้านนะคะ ในห้องนั่งเล่นนะคะอามาราดอามาราดนี่คือแปลว่าอะไรมันแปลว่าผักโขม <laughs> อ๋อ ในห้องนั่งเล่นเนี่ยให้หน่อยได้ไหมนะคะ ส่วนผนังห้องอื่นเนี่ยควรจะเป็นสีเทาน่าจะดูดีนะอ๋อฉันเกือบลืมเนี่ย คุณช่วยซ่อมเอ่อปลั๊กไฟที่เสียด้วยได้ไหมนะคะแม็กซี่จากอแมนดาจอห์นสันนะคะ โอเค เอ่อไออามาราดเนี่ยหนูขอขอ search ก่อนนะคะ ว่ามันอ่านว่าอะไรหนูต้องอ่านผิดแน่เลยอะอามาลานผัก อ๋อ ดอกบานไม่รู้โรย มันไม่ได้แปลว่าผักโขมนะ อันใหม่นะคะ Amaranth อ่ะ โอเค Amaranth walls นะคะ โอเค ผนังสีชมพู บานเย็น สีชมพูแบบบานเย็นบานไม่รู้โรย น่าจะเป็นชื่อสีนั่นแหละ โอเคนะคะ เอารับงานสิ <laughs> ลืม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 กดคลิปก่อนนะคะ หนูเล่นไปนานมากเลยแต่แบบตัดได้แค่แบบว่าไม่กี่นาทีเองแบบว่าโอ้ my god นี่ฉันต้องเล่นกี่ชั่วโมงเนี่ย เพราะว่าหนูตัดช่วงที่หนูแบบว่าไม่ได้พูดไปนะคะมันก็เลยเหลือแค่แค่นั้นแหละที่ทุกคนเห็น <laughs> ตอนที่หนูตกแต่งบ้านเนี่ยหนูจะไม่ตัดนะคะ ให้มันแบบว่ายาวๆไป ต่อแต่ตอนที่หนูแปลเนี่ยหนูจะแปลแบบว่าแบบแปลค่อยๆแปล บางทีมันก็ต้องแบบมี search บ้างอะไรเงี้ยหนูก็ต้องตัดไปนะคะ โอเค ยินดีด้วยนะคะ คุณ unlock นะคะ เครื่องมือใหม่นะคะ ตอนนี้คุณสามารถที่จะทาสีผนังห้องได้แล้วนะคะ แล้วก็ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็แค่ซื้อสีนะคะ ด้วยแท็บเล็ตของคุณ อ่า อันนี้หนูแปลได้เองนะคะ ไม่ต้องไป search ด้วยเย่รู้สึกดีจังนะคะ เล่นเกมได้ภาษาอังกฤษด้วยนะ เริ่มเลย สีห้องนั่งเล่น อ่า อันนี้เป็นลายพรมใช่ไหม ไม่ใช่มันสกปรกใช่ไหมอ๋อลายพรม <laughs> โอเค ห้องนั่งเล่นคือห้องนี้หรือเปล่า อันนี้มันเหมือนรวมห้องนั่งเล่นกับห้องครัวด้วย อันนี้หนูดูก่อนนะคะ อันนี้ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่ อ่า ห้องนี้แหละนะคะ เป็นสี ดอกบานไม่รู้โรย ซื้อนะคะ ไปที่สโตร์ ผนัง สี สี หนูหาเลยดีกว่า อามา อามาเรมีไหมคะ อ่า น่าจะเป็นสีนี้นะคะ เอาเป็นแบบไซส์ เอาไซส์ M มาแล้วกันนะคะ โอเค ชึบ โอเค ใช้เครื่องมือทาสีนะคะ โอ ทู อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเคค่ะ ทำไปเรื่อย อืม อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เติมเติม โอ้ สี สีก็แบบจี๊ดจ๊าดอยู่นะ ตอนแรกหนูอ่านผักโขมคืออะไรวะ สีผักโขม คิดภาพเลย โอ้ย สีเขียว มันจะอาร์ตเกินไปหรือเปล่า <laughs> สีผักโขม ชึบ โอ้ย มันหมดเร็วแท้ นี่เรายืนไกลจากผนังมากเลยเนี่ย เดี๋ยวแบบว่า เข้าไปใกล้สักหน่อย ว้า หมดเร็วมาก โอ้ย งาน งานก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดานะคะ ปลดล็อก new skill เดี๋ยวก่อนเลย อัปเกรดความเร็วเลยล่ะ <laughs> ขอเพิ่มความเร็วหน่อยนะ โห เร็วขึ้นเยอะเลย เออ ดีดี ดูซิว่าถัง M มันจะพอไหม หนูว่าไม่พอว่ะ หนูก็เพิ่งเคยทาสีด้วยสิ ชื่อ มันหน้าต่างนี่มันต้องทำไหม เป็นการทาสีที่ไม่ต้องเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรออกไปเลยนะ โอ้ ไม่พอแน่เลย สามารถแบบทาได้แบบบลูทูธ ต้องข้างบนเหนือวะ โอ้ หมด หมด ซื้อใหม่ M M อ่า ต่อค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อีกนิดเดียว อ่า เฮ้อ จริงๆ หนูก็ในระหว่างในการทำนี้หนูจะพูดอะไรบางอย่างนะคะ ที่หนูคุณต้องขออภัยนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามซีรีส์บางซีรีส์แล้ว ก็แบบว่าหนูก็ไม่ได้ทำไปนะคะ คือหนูมีเกมที่อยากเล่นมากจริงๆ คือเหมือนเป็นแบบว่าเล่นลงเกมแบบตามใจฉันเลยอะนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ในตรงนี้เลย ขออภัยในคลิปนี้เลย เพราะว่าหนูก็ยังมีเกมอีกหลายเกมนะคะ นอกจาก House Flipper นี้นะคะ ที่อยากจะเล่นเนาะ อาจจะมีชาร์ปหนึ่งใหม่เรื่อยๆ ชาร์ปหนึ่งเดี๋ยวก็ชาร์ปหนึ่งพี่มีเมื่อไหร่จะมีถึงชาร์ปสิบบ้าง นะคะ มีชาร์ปหนึ่งมาเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อไหร่จะจบนะอย่าโกรธหนูเลยนะคะ หนูแบบว่าอยากเล่นเกมนี้จริงๆ บางทีเราก็เนอะ เห็นเกมใหม่มาก็แบบอยากเล่น โอ๊ย หนูว่าทาสีนี่ประมาณ สิบนาทีนะ โอ๊ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ สองถัง พอบอ skill point ใหม่ อัปเกรด <laughs> เพิ่มความเร็วอีก <laughs> ความเร็วอย่างเดียวครับตอนนี้ สีหมดแล้วอ่ะ โหเร็วมาก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้หรือเปล่า อีกนิดเดียว เสร็จยัง เย้เสร็จแล้วโห สีชมพูแบบว่า สุดยอดไปเลยนะคะ อันนี้ก็ รีมูฟไป โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วก็ เอ่อ ซ่อมปลั๊ก ปลั๊กไหนในครัวหรือเปล่า อันนี้เหรอ เหมือนจะไม่ใช่ โอ้ย อยู่นี่เหรอ โอ้โห หาตั้งนาน โอ้ my god หานานมากนะคะทุกคน จริงๆ หนูตัดไป โอ้ หาโคตรนานเลย ไป อืม จึ๊บ จึ๊บ ต่อสาย หมุน งีด งด งีด เอาไม่ใช่งีด อืม เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย หาตั้งนานปลั๊กนี่ นี่ บ๊ายบายค่ะ Enter ได้เท่าไหร่เนี่ย แปดร้อย complete ก็ใช้ได้นะ หนูใช้เวลา สิบห้านาทีในการทำแต่ละบ้านเนี่ย อ่ะ หนูมีเห็นมีไอ้นี่ด้วยนะ หนูจะขายค่ะ ขายของในบ้านเนี่ย ไอเตียงเนี่ยหนูขายไปก่อนเลย อ่า แล้วก็อันนี้ ออกไปให้หมด เปลี่ยน เปลี่ยนประตู นะคะ แล้วก็ไอ้พวกนี้หนูจะ มันต้องใช้ป่าวะ หนูรู้สึกมาเห็นมันรกมากเลย เออ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็มา ซื้อประตูใหม่ โหนี่สามร้อยแพงมากเลย ประตูสามร้อย แปดสิบสี่ นี่ไหม อ่า นู่นนี่โห เป็นเหมือนประตูออฟฟิศนะคะ มีกระจกด้วย ไอ้อันนี้ก็ทิ้งไป ไปเถอะ นะ หนูจะให้มันเป็นเหมือนออฟฟิศนะคะ แบบว่า เออ แล้วไอ้นี่มันใช้ได้ปะวะ ไอ้ ติดตั้งอันเนี้ย ได้ปะ เฮ้ย ได้นี่ไง ใช่ไหม เออ เราก็ทำของเราบ้างดิ เงี้ยว เดี๋ยวซื้อโซฟานะคะ อืมเฟอร์นิเจอร์แพงจัง เอาไว้ก่อน รับงานใหม่ดีกว่า มีถ้วยกาแฟไว้ โอ้ ดูดีมาก อุ้ย มีเหมือนมีงานใหม่มาอีกแล้วเนี่ย แมทมอโรนะคะ Baby on the way โอ้ ยาวมาก สวัสดี ภรรยาสุดสวยของฉันเนี่ย ในที่สุดเธอก็ได้ตั้งครรภ์แล้วนะ แล้วตอนนี้เรายุ่งกว่าแต่ก่อนมากๆนะครับ แต่ว่าก็มีความสุขมากๆ ฉันไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงดี มีหลายสิ่งที่ต้องทำก่อนหน้านี้ เจ้าหญิงที่แสนล้ำค่าของเราเนี่ยกำลังจะกำลังจะมาถึงแล้วนะ เรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องเป็นเด็กผู้หญิง เราไปซื้อบ้านหลังเล็กๆ น่ารักสำหรับเราสามคน แต่ว่าน่าเสียดายที่ต้องทำความสะอาดและเตรียม เอ่อ ห้องลูกน้อยของเราอย่างเหมาะสม ฉันหวังว่าฉันสามารถวางใจได้กับการจัดเตรียมห้องเด็ก ซื้อเปลเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ และอาจจะมีของเล่นบ้างหรือเปล่า ฉันจะให้คุณเนี่ยจัดการเรื่องนี้ให้หมดเลยนะ แล้วก็คุณต้องทาสีห้องของเจ้าหญิงของเราเนี่ยเป็นสี light rose color นะคะ มันสีดอกกุหลาบสีอ่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ แมทมอโรนะคะ soon to be dead congratulations ด้วยนะคะ ยาวมากนะ ขอบคุณมากนะคะ จริงๆบอก เอ่อ task to do ก็พอเลย <laughs> ไม่อยากรู้เลย โอ้ ห้องเด็ก อยากได้สี เอ่อ light rose นะคะ อ๋อ นี่บ้านสำหรับสามคนเหรอเนี่ย น่ารักจังเลย โอ้ my god ถึงท้องก็ ขยะก็ โอ้ เดี๋ยวมาคีน โอ้ my god โอ้ มีสงครามเกิดขึ้นที่นี่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> หรืออะไร ซอมบี้บุก หรือเปล่า เนี่ย งั้นหนูยังไงดีเนี่ย หนูเดี๋ยวขอเคลียร์ทีละห้องนะ เคลียร์ห้องนี้ก่อนนะคะ ไม่ม็อบนะคะ โอเค นึบ ความสะอาดก่อนนะคะ เคลียร์ไปทีละห้องแล้วกัน ดูเหมือนจะเลอะทุกห้องเลยนะคะ ไอ้คราบตรงกำแพงนี่ก็ทำความสะอาดได้นะ ใช่ไหม เออ แต่มันคง เออ โอเค อ่า แล้วก็มี clean the window อ่า หนูชอบมากเลย เหมือนเครื่องโกนหนวดมาก เมียวเมียวเมียว เมียว เมียวเมียว โอเค มีสี่บาน เมียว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 หมุน เมียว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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียวเมียว เรียบร้อยนะคะ สี่บาน อันนี้บานใหญ่ เดี๋ยวนะ ตั้งท่าก่อน แววแววแวว แวว เวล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  เวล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 จะทำเสียงเวลทำไมก็ไม่เข้าใจเต็มกันเนี่ย มาสุดท้าย อู้ย ศาสตร์เกมอ่อง ไอ เรียบร้อยนะคะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย อ๋อ ยังมีตรงนี้ใช่ไหม อืม เหยียบนะ บนโซฟา มันไม่สกปรกเพิ่มหมดเนี่ย เรียบร้อยนะคะ ห้อง living room นะคะ ขอมีความสุข ต่อไปนะ ห้องนี้หนูขอ จัดเลยแล้วกัน อ่า ขอคาบ มันคือคาบอะไรวะเนี่ย มันคาบรา อืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เรียบร้อยนะคะ ห้องนี้ปิดประตูบ้านก่อนเดี๋ยวยุงเข้า เออ โอ้ my god อืม ดูดีดีเดียว ไม่ใช่สิ ทำอะไรได้อีก โอ้ หลังบ้าน แปลกๆเนอะ พอห้องนอนแล้วเปิดประตูออกไปหลังบ้านได้ แปลกๆ แต่ก็ ก็ได้มั้ง โอเค ม็อบ ชืบ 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 คาบ ฝังลึกนะ ตรงนี้ต้องใช้เวลานานซะหน่อย โอ้โห ฝังลึกจริง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชิบ ชิบ ไหนอีกวะ เหยียบเตียง อ่า แล้วก็ clean the window เหมือนเดิมเลยค่ะ ชอบจังเลยเกมนี้หนูชอบมาก มีความสุขนะคะ คลายเครียด เอ้ย เมื่อกี้มันมุมข้างล่างมันไม่เสร็จเลย เสร็จแล้วเหรอ โอเค เราไม่สามารถที่จะ อะไรกับเตียงเขาได้ใช่ไหมโอเค พับผ้าให้อะไรประมาณนั้น ห้องนี้ อ่ะ ห้องเดิมนี่หว่าลืม งั้นห้องนี้ล่ะ ห้องเด็ก อืม ทำไมฝรั่งเขาเข้ามาแล้วมาเจอประตูแบบนี้หนุ่ม ฝรั่งบ้านฝรั่งก็เป็นแบบนี้ ตลอดเลยเหรอคะ เห็นมาหลายห้องแล้ว คือแบบว่า ถ้าเราทาสีทับไปเลยได้ไหม อ่า light rose pearl pink dirty pink raspberry อันนี้ไหมเอาสีนี้ไหม สีแบบว่าพาสเทล โอเค เอาสีนี้ดีกว่า เอ่อ สองแล้วกัน โอเค ทาเลย ไม่มีสีตามที่เขาบอกอะไอ้ light light rose อะ จะถูกปะวะ เขาก็บอกว่า ได้อยู่มั้ง นะ สีนี้น่ารักนะจ๊ะ สีพาสเทลเนี่ย น่ารักเลยแหละ น่ารักเลยแหละ บอกมั่นใจด้วยนะว่าเป็นแบบว่า เป็นผู้หญิง สงสัยไปตรวจแล้ว ถ้าออกมาเป็นผู้ชายนี่คือแบบ ทำไมผู้ชายจะชอบสีชมพูไม่ได้หรือไงฮะ มีเยอะแยะไป สีชมพูนี้สวยๆ น่ารัก เจ้าของบ้านต้องชอบแน่นอนนะคะ ไอสีไอ้นั่นน่ะที่ชื่อว่าโรสน่ะมันเหมือนสีโอรสมากกว่ามันออกสีส้มๆชมพูชมพูอ่ะ เออ แต่นี่มันชมพูไง การทำงานนะครับ ว้า เสร็จแล้วเย้โหสีน่ารักมากบอกเลยต้องชอบแน่นอน แล้วก็ clean dirty นะคะ เชิบเชิบเชิบ โอ้โหค่าฝังแน่น ค่าบรา ดุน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  ดุน ผู้หยอ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ๋อ หน้าต่างนี่เอง ห้องนี้มันดูปลอดโปร่งมากเลยนะ ดูโอเคสำหรับห้องเด็กนะ ชื่อ เรียบร้อย ซื้อ object by code code baby code สีชมพู มีกี่สีเนี่ยสีขาวสีชมพู เอาสีชมพูนะคะ ตรงไหนดีตรงนี้ อ่าแล้วก็ changing table นี่ไม่ใช่ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เอาสีชมพูให้หมดเลย ตรงนี้นะคะมาเปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้ดีไหม หันหน้าอย่างนี้ดีกว่า อ่าแล้วก็ bookcase นี่ไงว้าย เอาสีขาว มาตรงนี้เลย อ่าแล้วก็ P U P O U F คืออะไรไม่รู้เนี่ย อันเนี้ย P O U F Show all เหมือนเป็นโซฟาไว้นั่งวะ อันนี้ มีสีแค่นี้เองเหรอ ว่า สีม่วง ไว้นั่งนะคะ ตรงนี้ด้วย อ่ะ อ้าว clean dirty ยังไม่หมดเหรอ ตรงไหนอะ โอเค หนูพลาดอะไรบางอย่าง หนูคิดว่ามันเป็นสี เพราะว่าสีมันทับหรือเปล่าอ่ะ โอ้ทาสีทับมันไปอะค่ะ อาจจะเป็นอย่างนั้น แก้ไม่ได้ โอเคงั้นก็ วันนี้กันนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ได้มาห้าพันหนูเยอะเลยเนี่ย เยอะเรื่อง โอเค งานสุดท้ายนะคะ ของ อี พี นี้นะคะ เมื่อกี้ใช้เวลานานมากเลย โทมัสจอห์นสันนะคะ โอเค สวัสดีตอนบ่าย ฉันต้องการปรับเปลี่ยนห้องสองห้องของฉันนะ ลูกสาวของฉัน เรารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะมีห้องของตัวเองแล้วนะ เราอยากจะแบ่งห้องนอนออกเป็นสองห้อง และเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสองห้องเนี่ยมีประตูสามารถเชื่อมต่อกันได้ คุณช่วยกรุณาใส่เตียงใหม่ แล้วก็เปลี่ยนหรือขายเปลได้ไหม ขอแสดงความนับถือนะคะ จากโทมัสจอห์นสัน โอเคนะคะ ยี่สิบ งานสุดท้ายในวันนี้ อ่า ปวดแขน ทาสีห้องมานานเลยปวดแขน อ๋อ เป็นห้องแบบว่ามีห้องนอนแล้วก็มีรวม เราอยู่กันสามคนแล้วลูกสาวเขาเริ่มโตแล้ว เลยอยากแยกห้องเลยยาก ยากเฉยเลย อุ้ย นี่นี่มีห้องใต้ดินด้วยว่ะ อุ้ย น่าสนใจจัง อ่ะเขาอยากที่จะแยกห้องนะคะ โอ้ อ่า ที่นี่มันต้องรีแพร์ โอเค ชึบ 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 อะไรล่ะ ลงมาสิ ยังไง โอเค โอเค ชึบ นี่ถ้าให้มาแบบว่า อุ้ย นี่ถ้าให้เขาแบบว่าเลือกให้เราเลือกเองว่าจะใส่ช่องไหนหนูลำบากเลยเนี่ย เรียบร้อย โอเค ต่อไปนะคะ ทีละห้องที่นี่ เปลี่ยนปลั๊กเหมือนเดิม โห สภาพ สภาพสงครามโลกอะเนี่ย นี่มีสองปลั๊ก แทนที่ ไป จริงๆหนูมีเกมนี้ด้วยนะ พี ซี ไอ้ว่าซ่อมคอมอะ แต่ว่ามันถ้าไม่มี ดี แอล ซี ที่มันต้องเสียเงินเยอะมันก็ไม่หนุกอะมันก็แบบ มันจะมีค่ายของคอมใช่ไหมคะแบบว่าพวก คอเซ อะไรเงี้ย พอหนูไม่ซื้อ ดี แอล ซี มันก็เลยดูกากๆไปเลยอะ โอเคห้องต่อไปนะคะ ห้องนี้ทำอะไรเอ่ย Destroy the wall อ๋อ ทำลายกำแพง สร้างกำแพงใหม่ โอ้ บิว ทุบ อะไร ครั้งแรกที่ได้ทุบ อืม ครั้งแรกที่ได้ทุบ บ้าน เป็นครั้งแรกเลย อิฐมันหายไปเองอะ โอ้ แล้วก็สร้างกำแพงใช่ไหม โอเค ทำกำแพงกั้น น่าจะเป็นกั้นตรงนี้เลย บิววอล ใช่ไหมวะ ตรงเนี้ย น่าใช่นะ Sell baby cot เออ ถูก ถูก แล้วก็ซื้อ baby grill อ๋อ ไปซื้อโต๊ะใหม่นั่นเอง หนูย้ายน้องตัวนี้ก่อน น้องโต๊ะนี่ ตรงนี้นะจ๊ะ มาตรงนี้นะจ๊ะ น่ารักจังเลยเก้าอี้ นั่งตรงนี้นะ แล้วก็ซื้อ กรี double ไม่น่า double นะ bed double bed ไม่ใช่ double นี่ bed grill นะคะ เอาสี สีขาวดูนี่ไว้ สีนี้น่ารักนะ เอาเป็นไม้ปีเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ไว้สีนี้นะเดี๋ยวเอาสีคล้ายๆกัน อ่า ได้ไหมเนี่ย อ่า โอเค เสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว มัน เออ มันเป็นกำแพงแบบเนี้ย เราทาสีบ้านได้ปะ บิว นี่ไม่ใช่อ่ะ หนูขอลองหน่อยนะคะ มิลกี้เวย์ สีนี้มา อ่ะลองดูนะ มันได้ปะวะ เฮ้ย ได้ ดูดีขึ้นเยอะ อ่า สีเดียวกันด้วยหรือเปล่านะ <laughs> โอเคนะคะ เอา กดจีลูก โอเค ประตูเรียบร้อยนะคะ กันยุงเข้านะคะ งานเสร็จใช่มีความสุขจริงๆ complete เย้ เงินมันได้มาช่างยากลำบากเสียจริง เอ้ย มีเงินสี่หมื่นแล้วทุกคน เย้ ไหนดูซิว่าเราสามารถแบบอ่าเรื่องบ้าน เราซื้อบ้านมา มันคือการซื้อบ้านกากๆใช่ไหมคะ แล้วก็มาตกแต่งใหม่ แล้วก็ขายไปในราคาที่แพงกว่าเดิม เรามีบ้าน <laughs> โหบ้านนี้ยังสองหมื่นแปดแล้วเนี่ย First Office นะคะ ต้องมีสามหมื่นห้าเอ้ยเรามีสี่หมื่นนะ เราสามารถซื้อได้นะบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ขายไปใช่ไหม เออ งั้นเอาไว้ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวหนูจะมาซื้อบ้านหลังนี้นะ แล้วก็รีโนเวทนะคะให้มาดูดีนะคะ แล้วก็ไปขายทอดตลาดนะคะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้มากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ โอเค ไว้เจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย